สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองครับรายการโดยความร่วมมือครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆครับเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีการพูดคุยกันนะครับพูดถึงเรื่องของคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่จะเชื่อมโยงกันอย่างไรใครเก่งสุดใครดีสุดนะครับแต่ความจริงแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นใหม่พวกเราทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นชนชาติไทยเป็นคนไทยครับแต่การที่จะเชื่อมโยงกันได้นั้นในสิ่งดีๆนะครับในเรื่องราวต่างๆในความเป็นประวัติที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับครับว่าในคนรุ่นเก่านั้นเขาผ่านประสบการณ์ประสบการณ์ชีวิตหรือประสบการณ์เรียนรู้ในสิ่งต่างๆนั้นมาอย่างมากมายครับและในวันนี้เองคนรุ่นใหม่นะครับหากเราอยากอยากจะมีการเรียนรู้อยากจะมีการเจริญเติบโตเราก็ต้องไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของประวัติต่างๆที่ผ่านมาที่เราเกิดไม่ทันเราก็นำมาเรียนรู้เราก็ช่วยกันคิดในการพัฒนาต่อยอดไปครับวันนี้เองคนที่จะมาเป็นผู้ที่สร้างบุคลากรให้กับประเทศชาติเป็นคนที่จะให้ความรู้กับเยาวชนไทยในวันนี้นั่นก็คือครูครับและครูในวันนี้แหละครับต้องนอกเหนือจากเรื่องของการที่จะต้องมีคุณธรรมความดีมีความรู้ต่างๆแล้วยังจะต้องมีความสามารถครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆและสร้างพลเมืองไทยที่เป็นเยาวชนในวันนี้ให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีคนเก่งให้ได้ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับกับทางด้านของคุณครูสรายุทธเสือเยะครูโรงเรียนศรีพฤฒาครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ถือว่าเป็นครูรุ่นใหม่นะ
สวัสดีครับ ครับ ใช่ครับ
<laughs> นะครับครูรุ่นใหม่เป็นอย่างไรบ้างครับในในในความที่เราต้องมาเป็นครูฮะเราก็ต้องมาเจอกับเยาวชนนะครับแทบจะเป็นรุ่นน้องเราเลยนะฮะเราเชื่อมความสัมพันธ์อย่างไรได้บ้างครับระหว่างคำว่าครูกับคำว่านักเรียนนะครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ความเป็นเพื่อนนะครับกับนักเรียน
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไปกดดันหรือไป
อืม
เอ่อ วางระเบียบกับเขามากเกินไปเนี่ยเขาก็จะไม่ฟังเราก็คือไม่เชื่อเรา
ครับ อืม
อะไรเงี้ยครับ ก็จะสอนแบบเป็นเพื่อน มีอะไรเขาจะกล้ามาปรึกษาเรามากกว่าครับ
ครับ ครับคำว่าวิชาการใครได้ยินคำว่าวิชาการผมบางทีรู้สึกเลยว่ามันน่าเบื่อใช่ไหมครับมันยากกว่าจะเข้าไปถึงนู่นนี่นั่นแต่ทำอย่างไรครับให้คำว่าวิชาการเนี่ยเขาสามารถจะเรียนรู้ได้เพราะว่ายังไงก็ตามวิชาการก็ช่วยพัฒนาคน
ก็เราจะสอนผ่านกิจกรรมครับ ก็คือจะเอา
ครับ
เอาความรู้เนี่ยเป็นตัวตั้ง แต่ว่าเราจะไม่แบบเน้นบรรยาย เราจะใช้เอาความรู้เนี่ยมาสอนผ่านกิจกรรม แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ไปพร้อม
อืม
ๆ กับเรา เราจะคอยดูคอยแบบสังเกตมากกว่า เราจะไม่ได้แบบเน้นบรรยายเหมือนครูรุ่นเก่าที่แบบผมผ่านมาก็คือจะสอน
ครับ อืม
ๆ ๆอะไรเงี้ยครับแต่นี้ก็คือจะเหมือนมีประเด็น
อืม
แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันคิดช่วยกันหาคำตอบร่วมกันครับ
ครับเหมือนพูดได้ไหมว่าให้เด็กๆนั้นเขาได้สัมผัสกับคำว่าเอ่อเป็นเป็น ชุดประสบการณ์
ใช่ครับ
ประสบการณ์คือกิจกรรมก็คือประสบการณ์แหละอย่างหนึ่งใช่ไหมครับเอาวิชาการไปฝังในเรื่องของกิจกรรมก็จะกลายเป็นว่าเรียนรู้วิชาการผ่านประสบการณ์
ใช่ครับ ใช่ครับ ประสบการณ์ของเขาโดยตรงเนี่ยครับเขาเคยเจออะไรมา
ครับ
เขาเคยเห็นอะไรมาก็จะมาเล่ามาแลกเปลี่ยนในห้องเรียนมากกว่า
อืม
มากกว่าที่เราจะให้เขาอย่างเดียว
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ
ครับนิยามของคำว่าคุณธรรมสำหรับคุณครูเองเนี่ยครับครูตีความว่าไงบ้างครับ
คุณธรรมก็คือเราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ก็คือทำไงก็ได้ที่แบบเราทำอะไรก็ได้ที่คนอื่นไม่เดือดร้อน ก็คือเรียกว่าเป็นคุณธรรมแล้วครับ
อืม ครับคิดง่ายๆก่อนเนาะนั่นก็หมายถึงว่าคนอื่นจะไม่เดือดร้อนจากการกระทำของเราหมายถึงว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะต้องประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดี
ใช่ครับ
ครับ
เมื่อ เมื่อคนอื่นไม่เดือดร้อน ก็คือเรียกว่าคุณธรรมแล้ว
ครับเราปลูกฝังกับเด็กๆยังไงครับ
ก็ในโรงเรียนก็จะมีรายวิชาหนึ่งนะครับก็คือวิชาผู้นำจิตสาธารณะก็คือเป็นโรงเรียน
ครับ อืม
เอ่อ เขาจะมีหลักสูตรของเอามาจาก จอห์น แอล ฮอลแลนด์ นะครับ
ครับ
แล้วก็มาให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ผ่านกิจกรรมจิตอาสา ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยเขาได้คิดโครงการ
อืม
คิดกิจกรรมที่เขาจะพัฒนาชุมชน หรือพัฒนาโรงเรียน
ครับ
อย่างเงี้ยครับ ยังไงบ้าง
อืม
ก็ให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์ ร่วมกันแบบคิดขึ้นมาแล้วก็ทำใน หนึ่ง เทอมเงี้ยครับว่าจะทำอะไรบ้างเงี้ยครับ
อืม
ที่จะพัฒนาชุมชนหรือโรงเรียนขึ้นมา
อืมบนพื้นฐานของของคุณธรรม
ใช่ครับ
ครับคือความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นได้นะครับคุณครูมันจะต้องมีเรื่องของหลักการการวางแผนต่างๆนะครับที่ที่จะสามารถแบบขับเคลื่อนให้ไปสู่จุดสำเร็จได้ตัวเนี้ยเราจะสะท้อนให้เด็กเขารู้ยังไงครับผ่านกิจกรรมเนี่ยครับ
ครับ ก็เราจะสอนทฤษฎีก่อน
ครับ
นะ ครึ่งเทอมแรกเนี่ยเราสอนทฤษฎีหมดเลยว่าจิตอาสาคืออะไร คุณธรรมคืออะไร อย่างเงี้ยครับ และหลังจากเทอมสองเนี่ยเราจะลุยปฏิบัติแล้ว ให้นักเรียนเอาที่เขาเรียนเนี่ยมาปฏิบัติแล้วครับ
ครับ อืมอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับคราวนี้โครงการที่เราถือว่าเราเป็นเรื่องของจิตอาสาแล้วก่อนที่จะไปบอกเด็กเรื่องจิตอาสาตัวเราเนี่ยแสดงให้เด็กเขาเห็นยังไงครับว่าคุณครูเองเนี่ยที่กำลังจะมาสอนพวกเขาเนี่ยเราเป็นนักจิตอาสา
ใช่ครับ ก็จะโชว์ภาพสมัยก่อนที่ครูเป็นนักจิตอาสา
ครับ
ก็คือต้องย้อนกลับไปตอนเรียน
ครับ
เอ่อ เรียนที่มหาลัยมศวนะครับ ก็มีชมรมอาสาพัฒนา ได้เป็นกรรมการชมรมเงี้ยครับออกค่ายพัฒนา
ครับ
เอ่อ ในชนบทอย่างเงี้ยครับ ไปสอนหนังสือ
อืม
ไปสร้างโรงอาหาร ไปสร้างสนามเด็กเล่นอย่างเงี้ยครับให้เขาเห็นก่อนว่าเราทำจริงนะ
ครับ
เราไม่ได้แบบมาพูดทฤษฎีอย่างเดียวเงี้ยครับ เมื่อเขาเห็นแล้ว เออ ครูยังทำเลย มีภาพครูแบบกำลังทาสี กำลัง
ครับ
กวนปูนอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะแบบ เออ ครูทำได้เราก็ต้องทำได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ครับผมถามครูหน่อยว่าตอนช่วงที่เราเป็นนักศึกษาอยู่นะครับแน่นอนแหละว่าเราเรามีคุณธรรมความดีเพราะเรามีความตั้งใจในการที่จะไปส่งต่อส่งมอบสิ่งดีๆให้กับชุมชนอื่นๆที่เขาอาจจะต้องการในสิ่งที่เรากำลังจะไปสร้างให้กับเขา
ครับ ครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ใช้ความตั้งใจของเราอะครับทุกอย่างมันต้องมีการวางแผนทุกอย่างมันต้องมีกรอบมีกฎมีกติกาในการที่จะลงไปในพื้นที่ทำจริงๆอยากให้สะท้อนสักนิดหนึ่งครับว่าต้องต้องทำคือความสำเร็จมันเกิดขึ้นมาได้อะมันมันต้องผ่านทุกอย่างอะมันไม่ใช่แค่ว่าเราคิดขึ้นมาแล้วมันสำเร็จเลย
อืม ใช่ เราใช้เวลาเตรียมงานอย่างค่ายหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเตรียมงาน สามถึงสี่ เดือนไม่ได้แบบอยู่ดีคิดจะทำเลย
ครับ
ก็คือจะไป survey ค่ายก่อนว่าแบบเราจะทำค่ายที่ไหนเงี้ยครับย้อนกลับไปก่อนว่าค่ายของเราเนี่ยมีตั้งแต่ สาม วันเจ็ดวัน
ครับ
แล้วก็ สิบห้า วัน อย่างค่ายยาวๆเนี่ยเราต้องใช้เวลาเตรียมงานกับครึ่งปีเลยนะครับในการเตรียม
อืม
มีการประชุมน้องๆกรรมการในชมรมแบ่งหน้าที่กัน
ครับ
ฝ่าย พี อาร์ ฝ่ายหาทุน ฝ่ายเอ่อหาจัดรถอะไรเงี้ยครับว่าเราทำไงดีฝ่าย survey มันแบบใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไปคุยกับผอโรงเรียน
ครับ
ส่วนใหญ่พื้นที่ค่ายจะเป็นโรงเรียนในชนบท
ครับ
ก็ว่าแบบเขาต้องการให้เราทำอะไรนะครับว่าพัฒนาตรงไหนอย่างเงี้ยครับคุยกับชุมชนด้วยประธานชุมชนต่างๆด้วย
อืม คือไม่ใช่อยู่ดี ๆ เราจะเอาในสิ่งที่เราอยากเอาไปให้เขาเราไม่ไปถามความเห็นของเขา
ใช่ครับ ต้องการ
ความต้องการของเขา
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือถามว่าเขาต้องการอะไรให้เราทำอะไร อย่างค่ายที่แบบไม่มีอะไรทำแล้วเราก็จะไปลงชุมชนอย่างเงี้ยครับว่าชุมชนเขามีอะไรให้เราให้เราไปสอนบ้าง
ครับ
หรือเราไปเรียนรู้อะไรกับชุมชนได้บ้าง
อืม ครับ
บางทีมันไม่ได้แบบเราไปให้อย่างเดียว เราไปได้รับสิ่งที่เขาได้รับมาด้วยเงี้ยครับ
อืม เออ คือยังไงก็ตามมันก็เหมือนกับว่า
ใช่
เราต้องไปรับรู้ก่อนแหละ ต้องไปเข้าใจก่อนเขา
ใช่ครับ
แล้วก็เราถึงจะเข้าถึงเขาได้ แล้วก็จะเกิดการพัฒนาร่วมกัน
ใช่ครับ
อันนี้คือเหมือนกับหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อยากให้สะท้อนหน่อยครับ อยากให้ย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งครับ เพราะว่ายังดูก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ได้ครับ
<laughs> ยังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันมีอะไรไหมครับที่แบบว่าจากความตั้งใจของเราไป แต่พอเราไปลงในพื้นที่จริง ๆ แล้วมันเจออะไรบ้างครับที่แบบ โอ้โฮ มันเป็นความท้าทาย แล้วก็คิดเลยครับว่าเนี่ยแหละคืออุปสรรคที่เราต้องผ่านไปให้ได้ครับ
ย้อนกลับไปค่ายหนึ่งตอนปี ห้าเจ็ดก็คือผมอยู่ปีหนึ่งนะครับก็ไปค่ายที่จังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
เป็นค่ายที่แบบไม่มีน้ำไม่มีน้ำประปาที่เนี้ยครับไม่มีไฟฟ้า
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มืดมาเนี่ยก็คือแบบมืดแหละเราจะใช้เทียนแล้วก็ตะเกียงอย่างเงี้ยครับในการทำงานกัน
อืม ครับ
ค่ายนั้นเป็นค่าย สิบห้า วัน เราจะไปสร้างโรงอาหารให้กับ
อยู่กัน สิบห้า วัน
สิบห้า วันใช่ครับก็จะเป็นชุมชนที่ยังไม่มีสัญชาตินะครับยังไม่มีสัญชาติด้วยเงี้ยครับก็จะเป็นชายขอบใช่ครับบริเวณกาญจนบุรีครับเสร็จแล้วเนี่ยก็มัน
ครับ อืมครับเป็นชายขอบอะนะครับครับ ครับ
<tsk> มันท้าทายมากเพราะว่าเราอยู่กันแบบกันเองไม่มีไม่มีใครมาดูเราเลยเงี้ยครับก็จะช่วยกันคิดบางทีปัญหาหน้างานอย่างเช่นน้ำที่จะให้ชาวค่ายในการอาบในการใช้อย่างเงี้ยครับมันก็ต้องใช้การขนจากข้างล่างขึ้นมาแล้วก็ใช้น้ำลำธารอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม มีความยากลำบากแล้วอา
ใช่ครับลำบากละหนึ่งนะครับ
ครับ
สองในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเงี้ยครับที่มันเกิดขึ้นแต่ละวันอย่างเช่นฝนตกบ้างเราไปทำโรงอาหารนะครับปูนไม่แห้งบ้างเงี้ยครับต้องทำไงดีในการจะปรับเปลี่ยนหน้างานคิดว่าแบบมันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
ตั้งแต่เรื่องของพื้นที่ค่าย
อืม
การปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็การดูแลชาวค่ายที่เจ็บป่วยอย่างเงี้ยครับทำไงดีการประสานงานกับชุมชนภายนอกอย่างเงี้ยครับแล้วก็บางทีก็เป็นแบบปัญหาอาจจะเกิดอันตรายได้บางทีแบบไม่น่าเชื่อแบบมันเราผ่านมาได้ยังไงครับแล้วก็ไป
ครับ อืม
survey อย่างเงี้ยเราเราไม่ได้ไปรถมีรถไปเองนะครับเราโบกรถใช้การโบกรถไป ใช่ครับก็คือแบบโชว์บัตรนักศึกษาว่าแบบผมเป็นนักศึกษานะครับจะไปทำค่ายอะไรเงี้ยครับเขาก็จะรับเราเงี้ยแบบถ้าย้อนกลับไปตอนนี้มันอันตรายมากแต่แบบก็ผ่านมาได้
เออ ครับ อืม ๆครับ ครับ
ด้วยแบบไม่แน่ใจว่าผ่านได้ยังไง
คิดว่าผ่านมาได้ อา เนี่ยกำลังจะถามอยู่พอดีครับ คิดว่าผ่านมาได้ได้ไง เอา เอาอย่างง่าย ๆ เลยนะ เรื่องการลงไปขนน้ำจากที่ข้างล่างอะ บางทีคนเมืองนะครับ คนเมืองเองเราไม่เคยผ่านชีวิตแบบนั้นน่ะ
ใช่ครับ
มันดูยากลำบาก มันดูเป็นสุด ๆ ของชีวิตแล้วอะครับแต่ว่าผ่านมาได้ไง
ครับ คิดว่า
ต้องทำยังไงครับตอนนั้น?
คิดว่าน่าจะเป็นความดีที่เรา ความตั้งใจของเราที่เราจะไปพัฒนาชุมชนเขา
ครับ อืม
ก็คือเขาคงเห็นว่า เออ นักศึกษากลุ่มเนี้ยมันมีความตั้งใจ มันมีความแบบอยากจะพัฒนาชุมชนของเขา อย่างเงี้ยครับก็เลยได้รับความช่วยเหลือจาก
ครับ อื
แม้คนที่แบบสัญจรไปมา
ม
หรือคนในชม
อืม
ชุมชนหรือชาวบ้านเอง เงี้ยครับที่เขาแบบเต็มใจช่วยเราแบบไม่มีข้อแม้
ครับ
หรือแบบไม่มีแบบปัญหาอะไรเลยที่จะเกิดขึ้น อย่างเงี้ยครับ
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมสะท้อนให้เห็นเลยครับว่านี่คือเขาเรียกว่าคือเราเป็นคนนอกพื้นที่เราเข้าไปแล้วก็ไปแสดงถึงจิตถึงใจแสดงถึงความตั้งใจจริงๆในการที่จะเข้าไปพัฒนาไปช่วยเหลือเขาอะครับให้เขานั้นมีอะไรในสิ่งดีๆที่ดีขึ้นมาได้มันก็เป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไปกร่างอยู่ดีๆเราเป็นคนนอกเฮ้ยเราจะต้องเข้ามาทำแบบนี้แล้วก็เข้าไปโดยที่คือในหลักคุณธรรมมันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างหนึ่งด้วยนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสะท้อนให้กับให้กับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเยาวชนได้เข้าใจว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ล่ะมันคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาไปได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
อย่างเช่นการทักทายกันใช่ไหมฮะเราอยากได้อะไรจากเขาเราอยากได้ใจเขาเราก็ต้องทักทายเขาด้วยมิตรไมตรีก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งแล้วก็เรื่องระเบียบวินัยฮะคิดว่าอย่างตอนนั้นเองครับเข้าใจไหมฮะคำว่าวินัยเนี่ยมันทำให้แบบเราสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้ยังไงครับ
วินัยอย่างแรกเลยคือตรงต่อเวลา ความแบบ ความใช้เวลาที่แบบคุ้มค่ามาก ก็คือมันต้องบริหารจัดการ
ครับ
อย่างเช่น เราทำไงดีที่จะให้เสร็จก่อนที่จะแบบฟ้าจะมืดอย่างเงี้ยครับฟ้ามืดก็คือเราต้องบริหารจัดการเวลาก่อนอย่างเช่น
อาฟ้ามืดครับ ครับ
อะ เราต้องกวนปูนเท่านี้นะฉาบเท่านี้พออะไรเงี้ย
อืม
วางแผนการทำงานก่อน
อืม
ก็ได้วินัยอย่างหนึ่ง
อืม
สอง ก็คือเราต้องทำทุกอย่างให้เสร็จพร้อมกัน แล้วก็ทานข้าวต้องพร้อมกันวินัยในเรื่องของตรงต่อเวลาผมคิดว่าสำคัญที่แบบทำให้เราสามารถผ่านจุดยากลำบากนั้นไปได้
ครับ อืม เพราะถ้าเกิดไม่มีวินัยนี่ต่างคนต่างคิดจะทำอีเรื่อยเฉื่อยแฉะไปคือหมายถึงว่าความสำเร็จมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะครับเพราะว่าการกวนปูนคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ากวนปูนเยอะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดมืดก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ มันแห้งอาจจะแบบ ใช่ ทำอะไรไม่ได้ ก็คือเสียไปเลยอย่างเงี้ยครับ
พอแห้งเสร็จมันก็เสียไปใช่ไหมเราก็ต้องแบบโอ้โฮหาเงินมาลงทุนใหม่ใช่ไหมครับความซื่อสัตย์สุจริตล่ะครับในการทำงานกับคนหมู่มากนี่คืออะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คืออย่างแรกเลยเงินที่เราได้มาเนี่ยนอกจากเงินของมหาลัยส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นเงินที่เราไป ไปยืน ยืนกล่อง เขาเรียกว่าอะไรนะครับขอรับบริจาคที่สถานีรถไฟฟ้า
อืม อาขอรับบริจาคครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะไปยืน เอาเงินที่ได้มาเนี่ย ทำไงดีที่จะไม่เกิดการคอร์รัปชัน หรือเอาเงินเขามาใช้จ่ายที่แบบ
อื มๆๆ
คือคนที่เขาให้เราเนี่ยใช่
ผิดวัตถุประสงค์
เขาก็ตั้งใจที่จะแบบ เอ่อ ให้เราเป็นสะพานบุญแล้วกันครับ
ครับ
พาเราไปทำ อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ ถ้าเรา <tsk> เอามาใช้ในส่วนตัวหรือเปล่า อย่างเงี้ยครับอย่างเช่น
ครับ
แบบผมไป เซอร์เวย์ เนี่ย ผมก็ไม่ใช้เงินตรงนี้ด้วย ก็ใช้แบบการโบกรถการอะไรไป
อืม ครับ
ก็คือใช้เงินที่ได้มาเนี่ยให้คุ้มค่าที่สุด
เนี่ยแหละมันก็จะทำให้เราเกิดเกิดการบริหารจัดการทางความคิดผมถามเลยครับวันนี้เนี่ยเรื่องของความพอเพียงอะคุณครูคิดว่าความพอเพียงกับการที่เราเอามาใช้ให้ให้งานของเราอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างงานจิตอาสาเนี่ยมันประสบความสำเร็จไปได้เนี่ยยกตัวอย่างให้หน่อยสักนิดหนึ่งครับ
ใช่ครับ ความพอเพียงกับงานจิตอาสาใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คืออย่าง ช อย่างแรกเลยเนี่ย เราไปเห็นคนที่เขาลำบากกว่าเราใช่ไหมครับ
อืม
อย่างเด็กที่เขาแบบโอกาสจะได้เรียนมันน้อย อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบชีวิตเราบางทีสิ่งที่เรามีตอนเนี้ย ผมคิดว่ามัน มันโอเคแล้ว ทำให้เราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่เพราะว่าเราได้เห็นคนที่เขาแย่กว่าเราลำบากกว่าเรา
ครับ อืม อืม
ก็ นี่แหละคือผมคิดว่าเรามีความพอประมาณพอใจในตัวเองเงี้ยครับแล้วก็
ครับ แล้วสำคัญที่สุดก็คือเหมือนกับว่าพอเรา พอเราอยู่ในความพอประมาณ มีเหตุผลเรามีภูมิคุ้มกัน
ครับ
เรามีความรู้ เรามีคุณธรรม เราก็เอาคุณธรรมที่อยู่ในตัวเราเนี่ยแหละ
ใช่ครับ ไปสอนต่อใช่ครับ
ไปช่วยเหลือ อา
จุดประกายเด็กในชนบทอย่างเช่นแบบผมอยากเรียนแบบพวกพี่ผมอยากจะแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะครับเรียนมหาลัยเหมือนพวกพี่อย่างเงี้ยครับก็ไปจุดความฝันน้องๆที่เขาแบบที่เขาคิดว่าเขาไม่น่าจะไปได้ไกลอย่างเงี้ยครับให้เขาแบบกล้าที่จะฝันกล้าที่จะเป็นเหมือนพวกเราอย่างเงี้ยครับ
ครับ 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 ในความที่เรามองว่าตั้งแต่เราเป็นนักศึกษาจนเรามาสอบเรียนจบ
ไปเรียน ใช่ครับ
แล้วก็มาบรรจุเป็นคุณครูนะครับที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ
ใช่ครับ
คิดว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นมา การยอมรับที่สังคมยอมรับเราได้เนี่ย คุณธรรมเนี่ยช่วยเราได้มากน้อยเพียงใดครับ
ได้ได้เยอะเลยครับอย่างแรกเลยคือผมไม่ได้เรียนจบครูโดยตรงต้องกล่าวก่อนที่อยากเป็นครูเพราะว่าเราได้ไปสอนหนังสือในชนบททำให้แบบเออเราเห็นเด็กเฮ้ยเราเขาเรียนจากเราเขาเข้าใจ
โอ้โฮ ครับ ครับ
เขามามารักเราเขาอะไรเงี้ยครับทำให้แบบผมเปลี่ยนเบนเข็มตัวเองแล้วก็
อืม โอ้โฮ ปกติเรียนอะไรมาครับ?
ผมเรียนสายเอ่อประวัติศาสตร์มาครับประวัติศาสตร์โดยตรงเลยก็คือมันไม่มีใบประกอบใช่ไหมครับผมก็ไปเรียนต่อใบประกอบแล้วก็เป็นครูตั้งแต่เรียนจบทำให้แบบจุดเนี้ยแหละครับที่ทำให้ผมแบบ
โอ้โฮ ครับ อืม
เออแบบอยากจะเป็นครูอยากจะสอนหนังสือเงี้ยครับจนปัจจุบันนี้ก็แบบเอาคุณธรรมเนี่ยมาเปิดวิชาเลือกเสรีมาเปิดวิชาเพิ่มเติมให้นักเรียนเกี่ยวกับคุณธรรม
ครับ อืม ครับ
จัดค่ายในโรงเรียนอย่างเงี้ยครับเป็นค่ายคุณธรรมด้วยอะไรเงี้ยครับที่พัฒนานักเรียน
อืม แสดงว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะถามก็คือว่าเราสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเป็นบนพื้นฐานความดีไม่มีใครมาห้ามเรา แต่ว่าเราต้องพัฒนาตัวเราให้มัน
ใช่ครับ
ให้มันตอบโจทย์อะกับสิ่งที่เราอยากจะไปเป็น
ใช่ครับ ให้มันตอบโจทย์ให้มันแบบให้เราถูกต้องแล้วกันครับถูกต้องตามสิ่งที่เราอยากจะเป็น
ครับ ครับ แล้ววันนี้ความตั้งใจของเราเนี่ยครับ พอเรามามีอาชีพครูแล้วเนี่ยครับ คิดว่าในความตั้งใจในคุณธรรมของเราในความรู้ความสามารถของเราเนี่ยทำให้เราแบบง่ายต่อการทำอาชีพครูอย่างไรบ้าง
ง่ายมากก็คือในเรื่องของการพูดการควบคุมชั้นเรียนการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับการจะหยิบเรื่องหนึ่งมาสื่อสารให้นักเรียนเข้าใจเนี่ยมันง่ายมากครับแล้วก็การเป็นพิธีกรการเอ่อสื่อสารต่างๆมันทำให้เราแบบเราเรียนรู้ตั้งแต่เราทำงานในค่าย
<chuckles> ครับ เออ ครับ อืม
งานคุณธรรมต่างๆก็ได้สอนนักเรียนด้วยเงี้ยครับ
ครับ ความตั้งใจของเราครับ ในความเป็นนักจิตอาสาของเราเอง เราก็กำลังจะถ่ายทอดสู่เยาวชนนะครับน้องๆ
ครับ
ที่เป็นนักเรียนของเราในตอนนี้ครับ อยากจะบอกอะไรกับเด็ก ๆ มีความตั้งใจอย่างไรบ้างครับ?
ครับก็อยากจะบอกว่าเอ่อบางทีเนี่ยงานคุณธรรมอะครับมันไม่ได้พัฒนาแค่เอ่อสิ่งที่เราจะไปให้เขาอย่างเดียวแต่บางทีคุณธรรมเนี่ยมันพัฒนาตัวเราด้วยนะครับเพราะว่าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่นเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเราแล้วเราก็จะเอาสิ่งที่เรามีเนี่ยมาให้เขาต่อบางทีเราไม่ได้มุ่งหวังว่าเราจะไปช่วยเขาอย่างเดียวนะครับไม่ได้หวังช่วยอย่างเดียวแต่เราได้เอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยพัฒนาตัวเองแล้วก็มันก็ไปช่วยคนอื่นต่อไป ใช่ครับ
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับถอดรหัสได้เลยฮะว่าคุณครูท่านนี้นะครับมีมีเรื่องราวของการที่ยึดมั่นครับในคำว่าคุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและความกตัญญูรู้คุณนะครับทำให้สามารถประสบความสำเร็จได้ครับในวันนี้จากที่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านของการศึกษาการสอนมาก่อนแต่ว่าใช้ความประสบการณ์ของตัวเองในการที่ลงพื้นที่จริงนะครับแล้วก็ความตั้งใจของตัวเองบนพื้นฐานของหลักคุณธรรมนะครับไปเรียนรู้เพิ่มเติมจนวันนี้สำเร็จได้ในอาชีพครูด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับคุณครูครับ
ขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากครับ
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งศูนย์ ฮอตไลน์ สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญ กำหนดให้การรับฟังความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติ ก่อนการออกกฎหมายทุกฉบับ รัฐต้องจัดรับฟังความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้อง วิเคราะห์ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากกฎหมาย รวมทั้งเปิดเผยผลการรับฟังความคิดเห็นต่อประชาชน คุณสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พาร์ลิเมนต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เซกชัน เจ็ดสิบเจ็ด รู้รอบด้านข่าวสารการเงินการลงทุนในรอบสัปดาห์ วิเคราะห์ทิศทางเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก โดยนักวิเคราะห์มากประสบการณ์ ดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัด และอาจารย์ประกิตสิริวัฒนเกต กรรมการผู้จัดการด้านกลยุทธ์การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัด พร้อมติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องทางด้านเศรษฐกิจของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาในรายการท่องโลกลงทุน พบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีทางช่อง สิบ โทรทัศน์รัฐสภา
คุณผู้ชมครับการประกอบธุรกิจนะครับหัวใจสำคัญเลยครับที่จะทำให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จได้โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการค้าการขายการให้บริการนั่นก็คือการที่เรารู้ถึงความต้องการของตลาดครับแต่ว่ากาลเวลาก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยครับความนิยมของความต้องการทางท้องตลาดนั้นก็มีความแตกต่างกันก็เปลี่ยนไปในหลากหลายรูปแบบนะครับเราเองในฐานะของผู้ประกอบการที่ดำรงสถานประกอบการมาอย่างยาวนานเนี่ยเคยสงสัยกันไหมครับว่าเขาประสบความสำเร็จได้ยังไงแล้วว่าไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยทำไมณวันนี้เขายังเป็นผู้ประกอบการธุรกิจนะครับที่ยังสามารถดำรงอยู่ได้นั่นก็คือเรื่องของการที่เขานำหลักคุณธรรมเนี่ยแหละครับไปใช้ในการบริหารจัดการภายในองค์กรเขาแล้วก็ใช้ในการบริหารจัดการผู้ที่เราเรียกว่าเป็นผู้ซื้อหรือว่าตลาดตามความต้องการเนี่ยแหละครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมนั้นไปเรียนรู้กับธุรกิจของบริษัทนี้ครับ
เอ พี เอ็ม Group ของเราเนี่ยเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับนะฮะเราประกอบธุรกิจขายจักรยานยนต์ฮะร้านเล็กๆแห่งหนึ่งในตลาดเจ้าพรมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนถึงวันนี้ก็ครึ่งทศวรรษแล้วนะครับเข้ามาปั๊บผมก็เริ่มมาวางระบบเรื่องของการทำงานเรื่องของกระบวนการในการทำงานนะฮะเพื่อต่อยอดธุรกิจต่อไปนะฮะและที่สำคัญที่สุดเมื่อเราดำเนินธุรกิจแบบมีรูปแบบแผนมีมาตรฐานการทำงานที่ดีแล้วเนี่ยจุดที่สำคัญที่สุดที่ผมพบเลยว่าเป็นหัวใจสำคัญก็คือบุคลากรนะฮะในสมัยแรกๆเนี่ยบุคลากรของเราเนี่ยนะฮะอยู่ด้วยกันมานานนะฮะอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือความเข้าใจซึ่งกันและกันนะมันไม่ได้อยู่ด้วยคำว่ากฎระเบียบแต่มันคือความเข้าใจเหมือนกันอยู่ร่วมกันในครอบครัวแต่พอมาวันหนึ่งครับธุรกิจเราขยายมากขึ้นนะฮะจากกลุ่มคนเล็กๆที่มีสิบกว่าคนนะฮะที่เรายังรักใคร่มีความเข้าใจกันหมดปัจจุบันเรามีพนักงานเกินร้อยแล้วครับเพราะเนื่องจากว่าเรามีธุรกิจหลายอย่าง เราก็พยายามนะฮะที่จะพัฒนาบุคลากรของเราโดยการอบรมนะฮะเชิญวิทยากรเข้ามานั่งคุยสุดท้ายเราก็พบอยู่อย่างหนึ่งว่าการอบรมเนี่ยมันก็ได้ระยะเวลาในช่วงหนึ่งสั้นๆนะฮะเพราะว่าอาจจะ รู้แต่ยังไม่เข้าใจทำยังไงครับเราถึงจะได้กลับเข้ามาสู่ระบบครอบครัวคนไทยเองเนี่ยผมว่ามันมีส่วนหนึ่งที่ดีฮะนะในอดีตเนี่ยผมเคยได้ยินคำพูดคำพูดหนึ่งครับนะฮะเขาบอกว่าฝรั่งเนี่ยมีวินัยนะฮะญี่ปุ่นนี่มีทีมเวิร์กแต่คนไทยฮะมีความโอบอ้อมอารีนะฮะนี่เป็นลักษณะเด่นของคนไทยถามว่าเออจุดนี้ยังเป็นอย่างนั้นใช่ไหมผมว่าคนไทยเรายังมีความโอบอ้อมอารีจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโควิดหรืออะไรต่างๆนะเราจะเห็นความโอบอ้อมอารีของคนไทยความน่ารักของคนไทยตรงนี้นั่นก็เป็นอีกหนึ่งจุดประกายครับที่ผมมีความรู้สึกว่าทำยังไงฮะสังคมของ เอ พี เอ็ม Group ของผมเนี่ยซึ่งมีบุคลากรเยอะขึ้นจะไม่ต้องใช้คำว่ากฎระเบียบอีกต่อไปกลับมามีความเข้าใจกันเหมือนในอดีตและในที่สุดนะฮะผมก็พบว่าอ๋อต้องระเบิดจากข้างในเหมือนเดิมฮะทำยังไงให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าเข้าใจการที่จะเข้าใจนะฮะมันจะไม่มีความยากลำบากในคำว่ากฎระเบียบหรือข้อบังคับอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย นั่นคือหัวใจที่สำคัญนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเพลินผมก็มีโอกาสนะฮะได้ได้ ทำงานในหลายๆด้านนะครับปัจจุบันก็เองเนี่ยก็ เป็นรองประธานธรรมาภิบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีโอกาสได้เข้าไปดูโครงการในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเยอะแยะมากมายนะฮะเราก็พบว่าเอออันหนึ่งนะฮะโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในความคิดของผมเนี่ยมันเป็นทัศนคติความพอเพียงถ้าเราบอกว่าพอเพียงแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยผมคงไม่ได้ขยายงานมาถึงขนาดนี้นะฮะเพียงแต่ว่าพอเพียงพอประมาณมีภูมิคุ้มกันอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญทุกคนมีข้อจำกัดหมดนะฮะผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ดีทั้งหมดทุกคนก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เราจะเอาความดีมาร่วมกัน นะฮะเพื่อจะสร้างสรรค์สังคมของ เอ พี เอ็ม Group ของเรานะครับและผมเชื่อว่าเมื่อทุกคนอยู่ร่วมกันบนพื้นฐานแห่งความเข้าใจแบบนี้แล้วมีความสุขร่วมกันแบบนี้แล้วมันจะขับเคลื่อนยุคต่อไปได้นะครับซึ่งจะเป็นยุคที่สามเป็นยุคที่รุ่นลูกละครับนะฮะที่จะมาขับเคลื่อนต่อซึ่งเราก็ทำให้เขาเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของบุคลากรนะฮะซึ่งเขาก็เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็จะขับเคลื่อนนะฮะ เอ พี เอ็ม Group ของเราให้เป็นองค์กรส่งเสริมคุณธรรมคิดดีทำดีผมเชื่อว่าการพัฒนานะฮะมันจะเกิดความยั่งยืนฮะคือการพัฒนาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีเรื่องของความดีเข้ามาเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่ามันพัฒนาได้แค่โครงสร้างแต่การจะยั่งยืนอยู่ได้ปั๊บไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกอย่างจะต้องถูกขับเคลื่อนด้วยพลังของคนนะครับแต่จุดที่สำคัญที่สุดโดยเฉพาะธุรกิจเราเป็นธุรกิจยานยนต์งานบริการคือหัวใจที่สำคัญที่สุดนะครับองค์กร จะยั่งยืนได้ก็ต้องมีบุคลากรที่มีคุณธรรมบริษัทก็ต้องมีคุณธรรมนะแล้วมีความสุขร่วมกันนะบนพื้นฐานแห่งคำว่าคุณธรรมครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับแม้แต่คำว่าคุณธรรมก็สามารถเข้าไปใช้ในการแข่งขันได้ครับเพราะว่าหากเรามีการแข่งขันอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมจากการภายในครับด้วยหลักพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและความกตัญญูรู้คุณนะครับก็จะทำให้ธุรกิจของเรานั้นประสบความสำเร็จได้ดังตัวอย่างที่เห็นนี้ครับแม้ว่าการเวลาจะผ่านมายาวนานสักเพียงใดครับแต่บริษัทแห่งนี้สถานประกอบการแห่งนี้นะครับสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้บนสังคมไทยนี้แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้นะครับตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้ครับแล้วก็ตัวเขาเองนั้นก็สามารถเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงแข็งแรงได้บนพื้นฐานของหลักคุณธรรมครับเรื่องราวดีๆแบบนี้มีอยู่มากมายครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปสัมผัสได้นะครับในแอปพลิเคชัน Moral Touch ครับซึ่งถือได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันครับที่มีการถอดรหัสคุณธรรมต่างๆนะครับชุมชนต่างๆองค์กรต่างๆบุคคลต่างๆครับเขาเรียนรู้คุณธรรมอย่างไรแล้วเขานำคำว่าคุณธรรมเนี่ยครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองต่อชุมชนต่อสังคมได้อย่างไรและความสำคัญที่สุดนั่นก็คือว่าเกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนได้อย่างไรลองเข้าไปดูกันเลยครับที่แอปพลิเคชัน Moral Touch นะครับก็ถือได้ว่าทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับได้สร้างเครื่องมือดีๆนะครับสร้างพื้นที่ดีๆครับสำหรับการที่เรานั้นจะได้เข้าไปเรียนรู้กับคำว่าคุณธรรมครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมและทางทีมงานต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ